ครับ ต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะครับว่าเราใช้ Python ในการจัดการกับโจทย์ปัญหายังไงนะครับ ในโจทย์ลักษณะนี้นะครับ ตัวอย่างที่ ห้าจุดสาม นะครับ รูปก็เป็นรูปเดิมนะครับ Transfer Function ก็ป้อนลักษณะนี้นะครับ รูปเป็น Level Control นะครับ แล้วก็ควบคุมตัวนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยน Set Point นะครับ ดังตัวอย่าง ห้าจุดสาม นะครับ วันนี้อาจารย์จะใช้ Python ในการแก้ปัญหานะครับ ห้าจุดสาม นะครับ ก็คือเปลี่ยนตัวนี้นะครับ Set Point เปลี่ยนนะครับ เพิ่มขึ้นเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Transfer Function ที่เกี่ยวข้องกับ Set Point ที่เปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง S นะครับ แล้วก็มาป้อนใน Python เลยนะครับ นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เห็นไหมครับ สัมประสิทธิ์ข้างหน้านะครับ หนึ่ง e ยกกำลังลบหกนะครับ แล้วก็ สาม ก็คือตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ หนึ่ง e ยกกำลังลบหก เช่นเดียวกันนะครับ Step Change เราคูณนี้เข้าไปเลยนะครับ ข้างหน้านะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้จะเป็นทำให้เกิดการพอตนะครับ แล้วก็ทำให้เป็น plot ที หนึ่ง กับ y นะครับ เป็น step response นะครับ ก็ถ้าเรากด run ปุ๊บนะครับ ปุ๊บนะครับ ก็จะได้กราฟนี้ออกมาเห็นไหมครับ ซึ่งกราฟนี้นะครับ ก็จะมีค่าใกล้เคียงกับคำตอบที่เราได้เห็นไหมครับ เปลี่ยนไปเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เห็นไหมครับ ประมาณ สี่หมื่น วินาทีเงี้ยครับ ก็จะคงที่แล้ว นี่ก็เหมือนกันนะครับ ก็คงที่นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเอาโค้ดนี้นะครับ ไปลงที่ใต้คลิปนะครับ พวกเราก็ลองดูนะครับ ก็ไลบรารีต่างๆ พวกนี้ต้องลงมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่อาจารย์พูดถึงนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ